ครับ สวัสดีครับ อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ท่านไม่ควรมองข้ามนั่นก็คือศาสตร์ของพระราชานะครับ ในเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ซึ่งออกสอบทุกสนามนะครับ ทั้งครูผู้ช่วยครูผู้ช่วยกรณีพิเศษนะครับ ผอ.รองผอ.เนื่องจากศาสตร์พระราชาเนี่ย ถือว่าเป็นศาสตร์ลำดับหนึ่งนะครับ ที่เป็นแนวคิดนะครับ เกี่ยวกับการดำรงชีวิตนะครับ อันนี้เป็นของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ก็เป็นในเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ แต่ถ้าเป็นในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับ เกี่ยวกับการศึกษาก็คือพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับ ซึ่งออกสอบแน่นอนนะครับ โดยเฉพาะเมื่อกี้นี้นะครับของครูผู้ช่วยนะครับคลัสเตอร์ที่นำมาออกนั่นก็คือม.ราชภัฏอุดรธานีนะครับ ถามว่าข้อใดคือเงื่อนไข นะครับ ของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าข้อสอบเขาออกไปได้อย่างไรนะครับ แต่ก่อนที่ท่านจะไปตะลุยข้อสอบนะครับ ท่านต้องมาดูนะครับ ความหมายของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ มีอยู่สามห่วงสองเงื่อนไขนะครับ จำไว้ให้ดีสาม สามห่วงสองเงื่อนไข ห่วงที่หนึ่งพอประมาณมีเหตุมีผลมีภูมิคุ้มกัน นะครับ ห่วงที่หนึ่งนั่นก็คือพอประมาณ ห่วงที่สองมีเหตุมีผล ห่วงที่สามมีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว โทษทีนะครับ มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีนะครับ ช้าๆนะครับ พอประมาณ มีเหตุมีผล มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีนะครับ สองเงื่อนไข สองเงื่อนไขประกอบด้วยความรู้คู่คุณธรรมนั่นเองนะครับ ความรู้นะครับ เงื่อนไขที่หนึ่งความรู้ เงื่อนไขที่สองคือ คุณธรรมนะครับ ความรู้คู่คุณธรรมนะครับ ถ้าถามเรื่องเงื่อนไขนะครับ สามห่วงสองเงื่อนไขสี่มิตินะครับ มิติที่หนึ่งนั่นก็คือ เศรษฐกิจ สองสังคม สามสิ่งแวดล้อม สี่วัฒนธรรมนะครับ สามห่วงสองเงื่อนไขสี่มิตินะครับ นี่คือ เอ่อปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความหมายของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ห่วงที่หนึ่งความพอประมาณ นะครับ มีเหตุมีผล มีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว อันนี้คือทั้งสามห่วงนะครับ ความพอประมาณหมายถึงความพอดีที่ไม่น้อยเกินไปและไม่มากเกินไป โดยไม่เบียดเบียนตัวเองเช่น การผลิตและการบริโภคที่อยู่ในระดับพอประมาณ สอง ห่วงที่สองนะครับ ความมีเหตุมีผล ความมีเหตุมีผลหมายถึงการตัดสินใจเกี่ยวกับระดับความพอเพียงนั้น จะต้องเป็นไปอย่างมีเหตุ มีผลนะครับ โดยพิจารณาจากเหตุปัจจัยที่เกี่ยวข้อง นะครับ ตลอดคำนึงถึงผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจากการกระทำนั้นๆอย่างรอบคอบนะครับ สาม มีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัวหมายถึงการเตรียมตัวให้พร้อม รับผลกระทบและการเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆที่อาจเกิดขึ้นนะครับ อันนี้คือสามห่วงสองเงื่อนไขนะครับ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสองเงื่อนไขนั่นก็คือเงื่อนไขความรู้นะครับ ประกอบด้วยความรอบรู้เกี่ยวกับวิชาต่างๆที่เกี่ยวข้องรอบด้าน สอง เงื่อนไขคุณธรรม เงื่อนไขคุณธรรมนะครับ จะต้องประกอบด้วยมีความตระหนักในคุณธรรม มีความซื่อสัตย์สุจริต และมีความอดทนความภาคเพียร ใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิตนะครับ สามห่วง สองเงื่อนไข สี่มิตินะครับ อ่า เรามาดูสูตรลัดในการท่องนะครับ สำหรับท่านที่มีเวลาน้อยนะครับ เงื่อนไขความรู้นะครับ จะประกอบด้วยสามรอ เงื่อนไขคุณธรรมนะครับ ซื่อสัตย์สุจริตอดทนเพียรมีสตินะครับ สมดุลสี่มิติ เศรษฐกิจสิ่งแวดล้อม สังคมวัฒนธรรมนะครับ เราท่องได้ว่า กิจล้อมสังวัดนะครับ กิจล้อมสังวัดนี่ก็คือสี่มิตินะครับ ส่วนสามห่วงนะครับ ท่านก็ต้องท่องนะครับ พอประมาณมีเหตุมีผลมีภูมิคุ้มกันนะครับ พอประมาณมีเหตุมีผลมีภูมิคุ้มกันนี้ต้องท่องเลยนะครับ สามห่วง เพราะ ข้อสอบอาจจะถามได้ว่า ข้อใด ไม่ใช่สามห่วงในเศรษฐกิจ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ มีคุณธรรมต่อมานะครับ ถ้าข้อใดไม่ใช่ท่านต้องตอบว่ามีคุณธรรมไม่ใช่นะครับ ฉะนั้นท่านต้องท่องว่าสามห่วง สองเงื่อนไข มีอะไรบ้างนะครับ สูตรในการท่องจำตัวที่หนึ่งนะครับ ความพอประมาณ มีเหตุมีผลมีภูมิคุ้มกันก็คือสามห่วงนะครับ ให้เพื่อนๆดูตามนี้นะครับ สูตรในการท่องจำ หนึ่ง พอประมาณเหตุผลมีภูมิคุ้มกันนะครับ อันนี้ไม่ใช่สูตรลัดแล้ว <laughs> นะครับ ท่องเลยนะครับ พอประมาณมีเหตุมีผลมีภูมิคุ้มกัน สองเงื่อนไขก็คือความรู้คู่คุณธรรมนั่นเอง หรืออาจจะท่องได้ว่ามีคุณธรรมนำความรู้นะครับ ก็คือเงื่อนไขความรู้แล้วก็เงื่อนไขคุณธรรมนะครับ สามห่วงสองเงื่อนไขนะครับ ส่วนเรามาท่องสมดุลสี่มิติเลยนะครับ สมดุลสี่มิตินี้ประกอบด้วย กิจล้อมสังวัดกิจก็คือเศรษฐกิจล้อมก็คือสิ่งแวดล้อมสังก็คือสังคมวัดก็คือวัฒนธรรมนะครับ นี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับที่สามารถเอามาออกข้อสอบได้นะครับ เมื่อเพื่อนๆเข้าใจหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแล้วว่ามีสามห่วงสองเงื่อนไขนะครับสี่มิตินะครับเดี๋ยวเราไปลุยข้อสอบกันเลยนะครับ สั้นๆแต่ได้ใจความมีหนึ่งแต้มแน่นอนนะครับ ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ประกอบกอไก่ประกอบด้วยสอง สองห่วงสามเงื่อนไขอ่าไม่ใช่ละ นะครับ ประกอบด้วยสามห่วงสามห่วงสองเงื่อนไขอ่าถูกต้องประกอบด้วยสามห่วงสามเงื่อนไขอันนี้ไม่ใช่นะครับประกอบด้วยสามห่วงสี่เงื่อนไขไม่ใช่นะครับ ที่ ที่ถูกนั่นก็คือขอไข่นะครับหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงประกอบด้วยสามห่วงสองเงื่อนไขนะครับพอประมาณมีเหตุมีผลมีภูมิคุ้มกันนะครับเงื่อนไขความรู้คู่คุณธรรมนะครับสี่มิตินะครับ สองข้อใดไม่ใช่สามห่วงนี่ประมาณนี้เลยนะครับข้อสอบ ประมาณนี้เลยจริงๆนะครับพอประมาณมีเหตุมีผล มีภูมิคุ้มกันที่ดีพอเพียงไม่ใช่นะครับ ข้อนี้ตอบขอไข่นะครับ เร็วไปไหมครับจะช้าๆนิดนึงนะครับสาม สามห่วงในปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสอดคล้องกับข้อใด สามห่วงในปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับสอดคล้องกับ ข้อไหนครับ ทางสายกลางนั่นเองนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับเพื่อน ข้อที่สี่ ความพอดีไม่มากหรือว่าน้อยจนเกินไปไม่เบียดเบียนตนเองหรือผู้อื่นให้เดือดร้อนสอดคล้องกับข้อใด ตัวนี้เป็นคำนิยามของคำว่า ถ้าเห็นว่าความพอดีนะครับ นั่นก็คือความหมายของ ความพอประมาณนั่นเอง ห้า การตัดสินใจดำเนินการอย่าง มีเหตุผลและรอบคอบสอดคล้องกับข้อใด ถ้าเป็นเรื่องของการตัดสินใจนะครับ keyword ก็คือถ้ามีเรื่องของการตัดสินใจนะครับ ก็เป็นความหมายของคำว่ามีเหตุมีผลก็คือใช้เหตุผลเป็นหลักในการตัดสินใจถึงระดับความพอเพียงนะครับ หก การเตรียมตัวพร้อมรับผลกระทบ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของเศรษฐกิจสังคม สิ่งแวดล้อมและวัฒนธรรมนั่นก็คือความหมายของคำว่าการมีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว ข้อหกตอบงองูนะครับ ข้อที่เจ็ด เงื่อนไขตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมีอะไรบ้าง เงื่อนไขความรู้และวิชาการไม่ใช่ วิชาการไม่ใช่นะครับ เงื่อนไขความรู้อ่ะถูก และคุณธรรมอ่ะถูกนะครับ เงื่อนไขชีวิต เงื่อนไขสิ่งแวดล้อม เงื่อนไขพอเพียงและพึ่งพา ข้อสอบออกแบบนี้เลยนะครับ ใกล้เคียงแบบนี้เลย ข้อใดไม่ใช่ ของคัตเตอร์ม มรพ อุดรนะครับ ออกหนึ่งข้อ นะครับ ออกหนึ่งข้อ ข้อใดไม่เกี่ยวข้องกับเงื่อนไขความรู้ ถ้ารอเรือเนี่ย เพื่อนๆหารอเรือเลยนะครับ รอบรู้ รอบคอบ แล้วก็ระมัดระวัง ที่ไม่มีนั่นก็คือ ความพอเพียงนั่นเองนะครับ ความรู้สามรอนะครับ รอบรู้ รอบคอบ ระมัดระวัง เก้า ข้อใดไม่เกี่ยวข้องกับเงื่อนไขคุณธรรมนะครับ ที่เราท่องกันเมื่อกี้นี้นะครับ มีอะไรบ้าง ที่ไม่ใช่นั่นก็คือ จอจานนะครับ มีทุกข้อเลยนะครับ สิบ เกษตรทฤษฎีใหม่ขั้นต้นให้แบ่งพื้นที่ออกเป็นสี่ส่วนตามอัตรา สามสิบ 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 สิบ ดังต่อไปนี้ข้อใดไม่ถูกต้อง สามสิบ ให้ขุดสระกักเก็บน้ำ อืม ใช่นะครับ สามสิบ ให้ปลูกข้าว สามสิบ ให้ปลูกผลไม้ให้จำไว้ว่ามีบ่อน้ำ เดี๋ยวผมจะเอาแผนภาพมาให้ดูนะครับ เป็นที่อยู่สัตว์เลี้ยงนะครับ ถนนหนทางถูกต้องนะครับ ข้อนี้จอจาน อันนี้ออกข้อสอบนะครับ โทษทีนะครับ เป็นเรื่องของเกษตร ทฤษฎีใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับ ลืมเอาให้เพื่อนๆดูนะครับ ท่านเพื่อนเห็นภาพนะครับ หลักการจำนะครับ จำ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ วงกลมนี้มี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สาม สาม เป็น เก้า สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือที่อยู่นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นาข้าว สามสิบเปอร์เซ็นต์ แหล่งน้ำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปลูกผักทำสวนนะครับ ให้เพื่อนดูนะครับ นี่คือแหล่งน้ำนะครับ มีอะไรอีก ปลูกผักทำสวนนาข้าวนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นคือที่อยู่นะครับ อันนี้คือหลักเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ ข้อ สิบเอ็ด ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสอดคล้องกับหลักธรรมใดมากที่สุด หลักธรรมที่สอดคล้องกับเศรษฐกิจพอเพียงนั่นก็คือสัปปุริสธรรมเจ็ด สัปปุริสธรรมเจ็ด นะครับ ปัดสอดคล้องกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมีอยู่เจ็ดข้อนะครับ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับใดเริ่มนำแผนที่ได้อัญเชิญแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นปรัชญานำทางในการพัฒนาและบริหารประเทศเป็นฉบับแรก ให้นึกถึงในหลวงรัชกาลที่เก้าไว้นะครับ ถ้าเขาพูดถึงแผนพัฒน์นะครับ ปัจจุบันฉบับที่สิบสามนะครับ เป็นแผนระยะกลางห้าปีนะครับ นั่นก็คือฉบับที่เก้านะครับ ถ้าแผนพัฒน์นึกถึงในหลวงรัชกาลที่เก้าผู้คิดนะครับ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ครูเอฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่สอดคล้องกับข้อใด การฉีดวัคซีนคือการป้องกันนะครับ ให้ภูมิคุ้มกันกับตัวเองนะครับ เพื่อต่อสู้กับโรคไข้หวัดใหญ่ นั่นก็คือการมีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัวนะครับ ข้อสิบสามตอบงองูครับ ความมีเหตุมีผลสอดคล้องกับหลักสัปปุริสธรรมเจ็ดข้อใดนะครับ มีเหตุมีผลนะครับ สอดคล้องกับรู้เหตุและก็รู้ผลนะครับ ถูกทั้งกและขอนะครับ อันนี้ก็ดูผ่านๆนะครับ ความพอประมาณสอดคล้องกับข้อไหนครับ รู้ตนนะครับ รู้ประมาณนะครับ การมีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัวสอดคล้องกับหลักสัปปุริสธรรมเจ็ดข้อใดนะครับ รู้การ รู้บุคคล รู้ชุมชน อันนี้ถูกทุกข้อนะครับ อันนี้ดูผ่านๆนะครับ อ่า ทีนี้มาดูตัวอย่างที่เป็นในลักษณะของการยกเคสมาให้เป็นข้อสอบนะครับ ข้อสอบนิยมออกแบบนี้มากๆนะครับ สำหรับเศรษฐกิจพอเพียง เด็กชายกไม่ใช้สิ่งของเกินฐานะสอดคล้องกับข้อใด เด็กชายกไม่ใช้นะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช้สิ่งของเกินฐานะสอดคล้องกับข้อใดนะครับ นั่นก็คือข้อที่สิบเจ็ดตอบกอไก่นะครับ ความพอประมาณนะครับ ไม่เบียดเบียนผู้อื่นนะครับ ไม่เกินตัวนั่นเอง สิบแปด ครูกอตัดสินใจไม่กู้เงินสหกรณ์ออมทรัพย์ เพราะไม่ต้องการเป็นหนี้ สอดคล้องกับข้อใดนะครับ สอดคล้องกับความพอประมาณนะครับ พอประมาณนะครับ สิบเก้า ครูกอจะยังไม่ซื้อรถยนต์ เพราะยังไม่จำเป็นต้องใช้และ อ่า มีคำว่าและนะครับ เลือกซื้อรถจักรยานยนต์นะครับ นี่เป็นการตัดสินใจเลือกระดับนะครับ เลือกระดับ เลือกระดับระดับอะไรระดับความจำเป็นนะครับนั่นก็คือเขามีความมีเหตุมีผลนะครับ พอประมาณมีเหตุมีผลมีภูมิคุ้มกันนะครับแต่ข้อที่ถูกนั่นก็คือความมีเหตุผลนั่นเองสิบเก้าตอบคอควายครับ ยี่สิบเด็กชายบีออมเงินกับครูประจำชั้นทุกวันนะครับสอดคล้องกับข้อใด การออมเงินก็คือการเก็บเงินนะครับไว้สำรองนะครับ ไว้ใช้จ่ายในยามฉุกเฉินนะครับเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีในตัวนะครับข้อยี่สิบตอบงองู โอเคนะครับนี่คือข้อสอบหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับที่เพื่อนๆพี่น้องเราต้องใช้สอบนะครับไม่ว่าจะเป็นการสอบบรรจุครูผู้ช่วยนะครับหรือการสอบเพื่อเปลี่ยนตำแหน่งของสายบริหารสถานศึกษานะครับก็ออกแน่ๆครับออกแน่ๆไม่หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงก็ พระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับซึ่งมีทั้งสี่ด้าน อย่างเช่นด้านที่หนึ่งนะครับมีทัศนคตินะครับที่ดีต่อบ้านเมืองนะครับสอง ฐาน มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรมสามนะครับ มีงานทำมีอาชีพทัดฐานทำงานแล้วก็สุดท้ายนะครับ สี่เป็นพลเมืองดีนะครับ พระบรมราโชบายเพื่อนสามารถที่จะไปดูได้ตามอินเทอร์เน็ตทั่วไปนะครับข้อสอบออกไม่ยากเก็บแต้ม แน่นอนนะครับมีลักษณะ ไม่เยอะ แต่ออกข้อสอบเทียบเท่ากับพรบเกือบทั้งฉบับ ต้องเรียนเน้นเน้นย้ำว่า บางสนามเนี่ยข้อสอบที่เยอะๆนะครับพรบที่ใหญ่ๆออกแค่ข้อเดียวนะครับแต่ท่านมาเก็บตรงนี้หนึ่งแต้มหนึ่งคะแนนนะครับไม่ยากเลยนะครับเป็นกำลังใจให้ครับจากทีมงานอ่านวนไป ชาแนล นะครับแล้วก็เพจที่มีชื่อว่าตัดชุดรอนะครับ ตัดชุดรอตัดชุดรอเลยนะครับรอผมได้เลย ได้ตัดแน่นอนนะครับชุดเนี่ยนะครับถ้าอ่านหนังสือนะครับการที่เราจะอนุมานว่าเราสอบได้หรือไม่ได้ขึ้นอยู่ในกับทางวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับไม่ใช่ไสยศาสตร์อย่างเดียวนะครับวิทยาศาสตร์ก็คือถ้าเราอ่านประมาณนี้เราสามารถอนุมานได้ว่า เรามีชื่อ นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับการอ่านหนังสือสอบนะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านครับ